ผมเคยฟังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ตรัสไว้ ท่านรัชกาลที่ 9 ได้ตรัสไว้ว่า การที่จะทำให้สังคมสงบสุขได้ จะต้องรักษากฎหมายให้เป็นกฎหมาย การรักษากฎหมายให้เป็นกฎหมาย ซึ่งเราจะต้องน้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ กับคณะตุลาการในช่วงนั้นที่เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ กาลเวลาผ่านไปครับ ไม่น่าเชื่อเงินทองทำให้หลายๆคนเปลี่ยนนิสัย เงินทองตำแหน่งลาภยศทำให้หลายๆคน กลับอุดมการณ์ ผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปทำงานในราชการแต่ละคนครั้งแรกเลยเนี่ย มีอุดมการณ์ดี มีความตั้งใจดี แต่อยู่ไปอยู่มามีเงินมากขึ้น1 ล้านไม่เป็นครับ2 ล้านไม่เป็นครับพอ10 ล้านล่ะ ก็ได้นะพอ50 ล้านล่ะ ครั้งเดียวนะพอ100 ล้านน่ะหลายๆครั้งก็ได้ว่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมไม่เคยได้รับเงินมากมายขนาดนั้นหรอกแต่ผมรู้ว่าเงินนี้คือเงินบาปครับ มันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเองและวงตระกูล เงินบาปก็เหมือนกินอาหารเป็นพิษนะครับ อร่อยครั้งแรกแต่พอมันลงท้องแล้วอะ ท้องไส้ปั่นป่วน ไอ้คันจะถ่ายก็ถ่ายไม่ออก ไอ้คันจะอยู่ในท้องก็กระวนกระวาย นี่คือพิษสงของเงินบาป ที่รัฐมนตรีข้าราชการทั้งประจำข้าราชการทั้งเกษียณรวมทั้งทหารบางคนด้วยต้องยอมรับความจริง ที่หลงกินเหยื่อก้อนนี้ไป โดยคนปรุงอาหารคือทุนสามานแล้วตอนนี้อาหารมันกำลังเป็นพิษครับ จะถ่ายก็ถ่ายไม่ออกจะกลืนก็ลำบากอยู่แต่ในท้องมวลอยู่นั่นแหละรอปปช.จัดการในครั้งต่อไป ถ้าปปช.ไม่จัดการครับปปช.จะถูกจัดการเองโดยพี่น้องคปท.ครับพี่น้องครับ และผู้ที่มาร่วมดูแลปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้าของเราอยู่กับเรามาตลอด ปราศัยก็รับรองข้อมูลเด็ดขาดมาก ปราศัยไม่พอบางครั้งก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยบางครั้งก็เล่นดนตรีให้เราฟังด้วยขอเชิญพบกับท่านอาจารย์ประสาร มฤคพิทักษ์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกันตั้งแต่วันเลยนะครับ <coughs> ครับ วันนี้ไม่ได้เอาแอคคอร์เดียนมานะเพราะว่า เพราะถ้าเผื่อเอาแอคคอร์เดียนมาก็ต้องมีดนตรีนะครับ <coughs> ผมอย่างนี้ผมเป็นคนชอบบทกวี ชอบบทกลอน ตอนเรียนหนังสือยังหนุ่มๆเนี่ยคนที่ชอบ เอาบทกลอนมาใส่ตัวผมเนี่ย ชื่อคุณไขแสงสุขใสผมเคยเอ่ยชื่อในเวทีนี้มาแล้ว ปลุกเร้าอารมณ์เราตลอด นะไม่ใช่กลอน รักหวานสดชื่นโลกสวยแต่เป็นกลอนต่อสู้ คุณไขแสงจะพูดถึงกลอนของจิตรภูมิศักดิ์ พูดว่าไงครับพูดบอกว่าเปิบข้าวทุกคราวครำจงสูจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนและขมขื่นจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็น เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนกี่เส้นเอ็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นหมายความว่านะเนื้อตัวเนี่ยนะครับโดยผิวหนังนะครับปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน อันนี้คือ พลังของ บทกวีที่ผมรับมานะครับ เวลาพูดถึงการต่อสู้นักศึกษา นะฮะคุณไขแสงก็จะบอกว่าเพียงหวังจะเฟื่องฟุ้งหรือจึงมุ่งมาศึกษาเพียงเพื่อรับปริญญาเอาตัวรอดเท่านั้นหรือ แท้ควรสหายคิดและตั้งจิตร่วมยึดถือรับใช้ประชาคือปลายทางเราที่เล่าเรียนรับใช้ประชาคือปลายทางเราที่เล่าเรียนหมายความว่าเรียนหนังสือเพื่อไปรับใช้ประชาไม่ใช่รับใช้ตัวเองไม่ใช่มั่งมีไม่ใช่สีสุขนะเอาตัวรอดเพียงคนเดียวไม่ใช่รับใช้ประชาคือปลายทางที่เราเรียน ผมนึกถึงบทกวีอีกบทหนึ่งวันนี้มีเพื่อนนะบอกว่าเอ๊ะบทกวีนี้ของใครครับนะบทกวีที่บอกว่าได้ข้าวที่เขาขุน และเศษบุญที่เปรอปน ได้ข้าวที่เขาขุนและเศษบุญที่เปรอปน เห่าโห้งจนลืมตนถวายตัวอย่างยอมตาย โอ้โหบทนี้นี่มีพลังมากก็หมายความว่าคนที่ก็ไปรับใช้คนชั่ว คนที่เข้าไปรับใช้คนชั่วบรรดาข้าทาสบริวารของทักษิณนี่แหละครับ นะได้ข้าวที่เขาขุน นะและเศษบุญที่เปรอปรนเห่าโห้งจนลืมตนถวายตัวอย่างยอมตาย คือไม่ว่า ทักษิณจะทำอะไรผิดถูกนะฮะ ขี้ยังหอมเลยว่างั้นนะฮะสำหรับเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ผมได้มาวันนี้ผมอยากจะพูดอะไร ผมอยากจะยกบทกวีของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติ นะฮะผมรักเคารพมากเลยนะครับปีนี้อายุ86แล้วนะฮะยังไปไหนมาไหนได้นะฮะ ศิลปินแห่งชาติเนี่ยเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยพูดที่นี่แล้ว เป่าเท่าที่จวนมอด วะวับวอดมิวายแสง เป่าเท่าที่จวนมอดวะวับวอดมิวายแสงหมายถึงขี้เถ้าที่เราจุดเตาถ่านเนี่ยนะฮะเตาถ่านถ่านก้อนสีดำเนี่ยนะเป่าเท่าที่จวนมอดมันกำลังมอดเป่าแล้วมันก็ ลุกขึ้นอีกเรืองแสงอีกแดงขึ้นมาอีกนะฮะเอาไม้เอากระดาษเอาใบไม้ใส่เข้าไปมันก็ลุกขึ้นมาหุงต้มได้นะฮะให้ความร้อนได้เป่าเท่าที่จวนมอดวับวับวอดมิวายแสง จุดเพลิงอันเรืองแรงเป็นเปลวลุกขึ้นโลมลาม ผูกไผ่ทีละไผ่ไปเป็นแพสะพานข้าม เอาไผ่มาผูกกันนี่เป็นแพ นี่คือความคิดสร้างสรรค์นะครับผูกไผ่ทีละไผ่ไปเป็นแพสะพานข้าม ผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรง ต่อตาต่อกิ่งเป็นละมุดลำไยมะม่วงนะฮะ ลังสาดลองกองอะไรก็แล้วแต่ต่อตาต่อกิ่งนะครับ ผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรงมันก็ให้ผลเราได้กิน นั่นนะผูกข้อต่อตาไปเป็นต้นตระหง่านตรงเรียงจุดทีละจุดเป็นเส้นสุดเป็นสวดตรง เอาจุดมาเรียงกันนะครับ เขียนตัวหนังสือเนี่ยนะฮะสื่อสารกันทั่วโลกนะครับภาษา อังกฤษสื่อสารกันได้ทั่วโลกใช่ไหมฮะภาษาจีนภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสสื่อสารทั่วโลก เพราะเอาจุดมาเรียงกันเป็นตัวหนังสือ A B C D R B C D อะไรก็แล้วแต่ เอาจุดมาเรียงกันกลายเป็นตัวหนังสือกลายเป็นภาพ สวยงามเนี่ยภาพโมนาลิซาภาพถวัลย์ดัชนีภาพของ นะ ช่วงมูลพินิจอะไรต่อมีอะไรศิลปินแห่งชาติกลายเป็นความงดงามเรียงจุดทีละจุดเป็นเส้นสุดเป็นสวดส่งจดเจตนาจงจำเรียงรจนากวี จำเรียงคือแต่งบทกวีจำเรียงรจนากวีจับใจมาใส่ใจจึงฝากใจเป็นไมตรี ความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงาม วรรคสุดท้ายนะครับจับใจมาใส่ใจจึงฝากใจเป็นไมตรีความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงาม บทกลอนบทเนี้ยบทมันไม่ใช่กลอนนะฮะไม่ใช่กลอนเขาเรียกกาบยานี11กาบยานี11คือ วรรคแรกมี5คำ เป่าเท่าที่จวนมอดมี5พยางค์ นะวรรคหลังมี6คำเป่าเท่าที่จวนมอดวะวับบอดมิวายแสง จุดเพลิงอันเริงแรง เป็นเปลวลุกขึ้นโลมลาม5 6 5 6 5 6อย่างนี้นะอันนี้คือเขาเรียกกาบยานีแต่ถ้าเป็นบทกลอนต้อง8นะต้องเป็น8คำนะถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดไหนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนอันนี้เป็นของสุนทรภู่เมื่อประมาณเกือบ200 ปีล่วงมาแล้ว200 ปีสมัยรัชกาลที่2ที่3นะครับ นี่ตะกี้นี้บทกวีตะกี้นี้ ความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงามเนี่ยผมอยากจะพาดพิงถึงอะไรผมพาดพิงถึงพวกเราทุกคนนะที่นี้ ผนึกกำลังร่วมกันกับรวมพลังแผ่นดิน เป็นความดีต่อความดีนะครับ มันไม่ใช่ความสูญเปล่านะครับ เราชุมนุมกันที่นี่ นะ กี่วันแล้วครับเนี่ยกี่วันละ เท่าไหร่ละกี่วันละ200แล้วเหรอถึง200วันเลยอยู่กันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ แล้วถึงเวลาเราก็ไปแพทยสภาที่กระทรวงสาธารณสุขถึงเวลาเราไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงเวลาเราไปปปช.ถึงเวลาเราข้ามฟากไปทำเนียบรัฐบาล ถึงเวลาเราไปที่นู่นที่นี่ นี่คือพลังแห่งความดี ไหนใครไปมาแล้ววันที่28 มิถุนายนที่อนุสาวรีย์ชัยยกมือ คำขวัญคำหนึ่งจำได้ไหม นะเขาบอกว่า พ่อติดคุกลูกออกไปจำได้ป่ะ ไหนพูดใหม่สิ ได้ผลหรือเปล่า ได้ผลหรือเปล่าฮะ ได้ผลเนี่ยต้องปรบมือให้กับตัวเองนะครับนะฮะ พ่อติดคุกลูกออกไปพ่อติดคุกลูกออกไปมันได้ผล เอาละผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นฝีมือเราร้อยทั้งร้อย เพราะมันต้องอาศัยศาลรัฐธรรมนูญ นะตัดสินคดี คลิปฮุนเซนแพทองธารคลิปอัปยศ มันต้องอาศัยศาลอาญาแผนก คดีอาญา ศาลอาญาแผนกคดีทางการเมือง ตัดสินว่าที่ติดคุกนะ1 ปีเนี่ยไม่ติดเลยแม้แต่วันเดียวเขาตัดสิน สุดท้ายเนี่ยมันไปจบลงที่ศาลแต่ว่าก่อนที่จะถึงวัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ก่อนจะถึงวันที่ศาลอาญาแผนกคดี ทางการเมืองเนี่ยครับคดีอาญาทางการเมืองเนี่ย มันเกิดจากการก่อเกิดของพวกเรา เราภาคเพียรไปที่ปปช.เราภาคเพียรไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราภาคเพียรไปที่กระทรวงสาธารณสุขเราภาคเพียรไปที่นู่นที่นี่ จนกระทั่งกลายเป็นพลัง วันนั้นไม่ต่ำกว่า 80,000 คนนะครับแต่ว่าผมคำนวณแล้วต้องถึง100,000 คนวันนั้น28 มิถุนายน ในที่สุดเขาก็ต้องออกไป ก็แปลว่าสิ่งที่เราทำมันไปเกื้อหนุนมันไปสร้างความชอบธรรมมันทำให้ นะคนที่เขามีหน้าที่โดยตรง ก็คือศาลรัฐธรรมนูญคือศาลคดีอาญานะแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขามั่นใจเขามีความชอบธรรมและเขาสามารถตัดสินหรือวินิจฉัย นะหรือพิพากษาให้เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น ทิศทางควรจะเป็นก็คือธรรมะชนะอธรรม ตอนที่ศาลจะตัดสินคดีนะฮะแพทองธาร ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินโอ้โหข่าวออกมาเยอะเหลือเกิน5-4 5-4นะฮะแพทองธารรอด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 ด้วย5นะไม่รอด4ก็แปลว่ารอด นั่นคือเสียงที่เข้ามา แม้แต่นักวิเคราะห์วิจารณ์ทางการเมืองยังบอกเลยว่ารอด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 ภาวนาไม่ใช่เขาไม่ได้ภาวนาแต่เขาวิเคราะห์ว่ารอดเพราะมันมีเสียงมาหนาหูเหลือเกินว่ารอดแน่ๆในที่สุดพอถึงวันตัดสินอ้าว6-3ไม่รอดออกจากตำแหน่งแล้วไม่ใช่ออกคนเดียวต้องออกทั้งคณะ นี่คือความเป็นจริง นะฮะ เหมือนกันคดี ทักษิณเหมือนกันที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยมีอาจจะต้องติดคุกเนี่ย นะเห็นไหม มีนักการเมืองบางคนบอกว่าถ้าทักษิณติดคุกเขาพร้อมจะแก้ผ้า แล้วก็ไปแก้ผ้าอยู่ในที่นะฮะเห็นแค่ไหล่เท่านั้นแหละนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนะมีใครดูบ้างนะฮะ ใครอะใครอะ <laughs> นี่คืออะไรผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่าพลังที่เป็นจริงของพวกเรามันไม่ใช่ศูนย์เปล่า เขาเรียกว่าพลังทางศีลธรรม พลังทางศีลธรรม ทำให้เขาไม่กล้าเอากฎหมายคาสิโน เข้าสภานะครับถอนออกมาเลย ถอนออกมาแล้วนะฮะเอาแล้วลองดูสิรัฐบาลชุดนี้อนุทินชาญวีรกุล ลองเอาเข้ามาใหม่เขาก็จะเจอแบบเดียวกัน แต่เขาดูท่าเขาจะถอยแล้วนะเขาไม่เอานะการพนันเนี่ยนะเขาไม่เอาคาสิโนนะเขาบอกแล้วว่าเขาไม่เอา นะใครเอาเข้ามาผมไม่เอาด้วยเขาว่างั้น นะแล้วเขาก็บอกด้วยเขาไม่เอาไอ้นั่นโป๊กเกอร์ถูกกฎหมายเล่นไพ่ถูกกฎหมายนี่เขาไม่เอา ขณะที่พรรคเพื่อไทยเอาหมดคาสิโนก็เอาการพนันออนไลน์ก็เอานะโป๊กเกอร์ก็จะทำให้ถูกกฎหมาย นี่แหละนะคนที่มันทำร้ายบ้านทำร้ายเมือง คนที่มันไม่คำนึงถึงศีลธรรมจรรยาคนที่มันเอาแต่ได้เอาแต่ได้เอาแต่เงินเนี่ยนะครับในที่สุดมันอยู่ไม่ได้ นะมันอยู่ไม่ได้ นะบาปกรรมก็ลงโทษเขาเอง ผมกำลังเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านเห็นนะครับว่าพี่น้องทุกคนณที่นี้ บวกกับพลังทางศีลธรรม เยอะแยะมากมายนะครับ พลังของแพทยสภา40 กว่าคนที่เป็นกรรมการแพทยสภา พลังของนะสสสวที่รวมกันบอกว่าไม่เอาคาสิโน พลังของศาสนานะไม่ว่าพุทธศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามไม่เอาไม่เอาไม่เอา พลังของอาจารย์ทุกมหาวิทยาลัยไม่ว่าเชียงใหม่ขอนแก่นมอ.จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรนะมหิดลไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปล่งเสียงออกมาพร้อมกันว่าไม่เอาคาสิโน ในที่สุดเขาก็ต้องถอนออกไป ผมกำลังเชิญชวนให้พี่น้องนะครับจำนวนเนี่ยนะฮะจำนวนคนเยอะๆองค์กรเยอะๆคนมากมายรวมกันรวมกันรวมกันเปล่งเสียงเป็นหนึ่งเดียวกันมันมีพลังมากมายมหาศาลและนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นจริง ผมก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยนะครับ เป็นพลังทางศีลธรรม ผมดีใจ ดีใจอะไรรู้ไหมดีใจว่าพวกเราล้วนแล้วแต่ เข้าสู่การเคลื่อนไหวที่มีอารยะ เราไม่เคยไปเผา อาคารเผาพื้นที่เผารูปภาพเผาอะไรไม่เคย เราไม่เคยใช้ปืนเราไม่เคยใช้แก๊สน้ำตาเราไม่เคยใช้อาวุธเราใช้เสียงเราใช้เหตุใช้ผลใช้ปากเข้าต่อสู้ นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมที่สุดเขาเรียกว่าการนะชุมนุมโดยสงบที่ปราศจากอาวุธ อาวุธของเราคือเหตุผลอาวุธของเราคือวาจาอาวุธของเราคือตัวหนังสืออาวุธของเราคือการยื่นนะฮะฝ่ายกฎหมายที่เขามีหน้าที่โดยตรง ในที่สุดนะสองสายสายยื่น นะต่อ ศาล คุณชาญชัยอิสระเสนาอาจารย์แก้วสรรอติโพคุณสมชายแสวงการคุณนิติธรล้ำเหลือคุณอาจารย์คมสันโพคงบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ส่งเสียง ผ่านการยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญต่อปปช.ต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อ ศาลแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เสียงของสื่อไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะลงในสื่อตลอดรู้ทันทักษิณรู้ทันทักษิณรู้ทันทักษิณในที่สุดมันก็กลายเป็นพลังร่วมที่มีกำลังมหาศาล แล้วก็เกิดผลอย่างนี้ที่ตะกี้ผมบอกก็คือบอกว่าพลังของเราสู้อย่างมีอารยะ สู้อย่างมีวุฒิภาวะสู้โดยสันติสู้โดยสงบสู้ด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรงเราจึงได้รับการยอมรับ เพราะฉะนั้นขอให้แน่ใจนะครับต่อไปวันข้างหน้าผมไม่ทราบอะไรจะเกิดขึ้น ในวันนี้นะฮะมันก็จะยังมีปัญหาเกิดขึ้นอีกหลายอย่างเช่น นะ เมื่อวานนี้ไม่รู้เขาจะ อัยการเขาจะอุทธรณ์ไหม นะอ้าวในที่สุดเขาก็ขยายเวลาเพื่อจะยื่นอุทธรณ์คดี112ของทักษิณ ก็แปลว่าทักษิณยังคาอยู่นะ ที่ผิด112ที่ศาลอุทธรณ์ ตัดสินนะฮะยังคาอยู่เพราะว่าถ้าอัยการยื่นก็แปลว่าต้องไปสู้กันอีกยกหนึ่ง ในศาลฎีกาอีกยกหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออะไรนี่คือการเคลื่อนไหวที่เป็นจริงของพวกเรา ดังนั้นสิ่งที่เราทำมา สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ เป็นเหงื่อแรงของเรามันไม่สูญเปล่ามันนำมาสู่ผลที่เราพาเราดีใจเขาเรียกว่าความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงาม เรายังมีปัญหาอีกหลายอย่างนะครับปัญหาความเหลื่อมล้ำ นะฮะคนจนคนรวยเนี่ย ประเทศไทยนี่ห่างกัน30เท่านะครับ30เท่า ขณะที่ประเทศสวีเดนเนี่ยคนจนคนรวยเขาห่างกันแค่4เท่านะ ของเรานี่30เท่านะฮะเรานึกถึงภาพ มีมหาเศรษฐีมีเงินเป็นแสนล้าน ไม่ต่ำกว่า10คนด้วยกันในประเทศไทยนะฮะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา แต่ต้องบอกว่าเมืองไทยถ้าเศรษฐกิจเสรี มันไม่เสรีจริง มันเหมือนหมาป่าในคอกนะฮะ ในคอกแกะนั่นเองนะฮะเป็นเสรีภาพของหมาป่าในคอกแกะก็แปลว่านะฮะคนมีเงินคนมีพลังคนมีทุนสามารถจะก่อกินสามารถจะยึดเอาทรัพย์สินของส่วนรวมไปเป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ดินอัลพายเป็นธรณีสงฆ์เขาก็ยึดไป ที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟเขาก็เอาไปเป็นของส่วนตัว มันยังมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ มันอยู่ข้างหน้าผมไม่ทราบเขาจะเอามาอีกไหม เช่าที่ดิน99ปีนโยบายของพรรคเพื่อไทย หวังว่า ภูมิใจไทยจะไม่ทำนะครับถ้าทำก็เดือดร้อนอีกละว่ากันเถอะ นี่คือสิ่งที่ผมเอามาเรียงกันให้เห็นว่าความชั่วช้าสามานยังมีอีกเยอะแยะมากมายและ พลังที่เป็นจริงของพวกเรา นะชั่วมาก็สู้ไปชั่วมาก็สู้ไปเอาความดีเขาต่อสู้เอาความดีเขาต่อสู้ชัยชนะก็จะต้องเป็นของพวกเรายังไงก็ตามที่ผ่านมาพิสูจน์นะครับพิสูจน์อะไรพิสูจน์ว่าธรรมะชนะอธรรม ธรรมะชนะอธรรม นะเขาจึงติดคุก ลูกถึงออกไปพ่อติดคุกลูกออกไปแปลว่าชนะ ธรรมะชนะอธรรมแล้วถ้าธรรมะไม่ชนะอธรรมนะฮะเราก็คงจะหม่นหมองนะครับว่าสู้มาแทบตายทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ นะจะเห็นว่าคนที่เขาทำผิดกฎหมาย เขาย่ามใจ เขาคิดว่าเขาจะบัญชาการทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ภายใต้อุ้งเท้าเขาได้ เขาคิดว่าเขาเหนือศาลเหนือ ระบบยุติธรรมเหนือกระทรวงยุติธรรมเหนือปปช.เหนือศาลรัฐธรรมนูญทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดว่าเขาเหนือแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เขาไม่สามารถจะเหนือไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในเมื่อความเป็นจริงมันปรากฏชัด ในเมื่อหลักฐานมันปรากฏต่อสาธารณะอย่างนี้จะตัดสินให้บิดเบือนไปยังไงมันก็ไม่สามารถทำได้ มีคนสงสัยกันมากว่าเอ๊ะที่เขาติดคุกอยู่เรือนจำพิเศษ กรุงเทพเนี่ยติดจริงหรือเปล่า อยู่ในคุกจริงหรือเปล่าอยู่กับนะเหมือนนักโทษทั่วไปจริงหรือเปล่าผมก็ไปสืบเสาะมานะครับนะฮะผมถามคุณจตุพรพรหมพันธ์ด้วย ในฐานะที่เขาเป็นศิษย์เก่าที่นั่น เขาบอกว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะสายตาทุกสายตาจับจ้องไปที่ นักโทษชายคนนี้ เขาต้องอยู่รวมกับคนอื่นน่ะในพื้นที่ของเขาเนี่ยหกคนด้วยกัน แล้วเขาก็ต้องมีโถของเขาไม่ใช่โถของเขาของ6 คน เวลาอือก็เหม็นกันทั้งนะฮะอีก5 คนก็เหม็นด้วยว่างั้นเถอะ เขา ไม่สามารถที่จะใช้อำนาจ เพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ได้ เจ้าหน้าที่คนไหนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คนไหนหมอคนไหนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปเอื้อต่อเขาไปช่วยเขาไปทำให้เขาเกิดนะลอยตัวหลุดพ้นจากการอยู่ตรงนั้นนะฮะ อย่างไม่เป็นไปตามกฎกติกาคนนั้นเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะขณะนี้สายตาทุกคู่แม้แต่ในคุกก็โฟกัสไปที่เขามองไปที่เขาดังนั้นยากที่เขาจะหลุดพ้นก็แปลว่าเขาก็ต้องประสบชะตากรรมอ่ะผมไม่ทราบจะอีกกี่เดือนนะแต่ต้องติด1 ปีละที่แน่นอน แต่ว่าเขาจะได้ลดโทษอะไรยังไงดีผมไม่ทราบนะเป็นเรื่องของวันข้างหน้า พูดมาทั้งหมดเพื่อจะบอกว่า พลังของพวกเราคือพลังที่เป็นจริง พลังของพวกเรามีอำนาจที่เป็นจริง สามารถจะกดข่มอำนาจอธรรมได้ แล้วก็ทำให้เห็นมาแล้วนะครับ พี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งที่เป็นกำลังร่วมกันและผมก็หวังว่าพี่น้องคงจะเป็นพลังร่วมกันตลอดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ประสาร มฤคพิทักษ์ครับ ประทับใจมากที่ท่านได้กล่าวว่า นอกจากหัวใจของการต่อสู้แล้ว เรายังต้องมีเรื่องคุณธรรมจริยธรรมด้วย ไม่ใช่เฉพาะการต่อสู้ของคปท.เท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้ของแพทยสภา เป็นการต่อสู้ของสสบางกลุ่มของสวบางกลุ่ม แล้วก็พี่น้องอีกหลายภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกฎหมายที่ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้น เหล่านี้เหมือนกับแม่น้ำแต่ละสายแต่ละสายไหลมารวมกันจนกระทั่งเป็นพลังครับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะต่อสู้กับระบอบทุจริตคอร์รัปชันโกงบ้านโกงเมือง